กรณีของคุณนานาเรบิน่า
อืม
มันมีประเด็นหลายประเด็นนะครับ สามารถเสริมได้นะฮะเพื่อความรู้กันก็แล้วกันนะครับผิดถูกว่ากันไปนะ
ครับครับ
ฮะแต่ว่าตรงที่บอกว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีเด้งมาออกหมายจับเลยทั้งที่เราเห็นเขาอยู่ชัดๆทุกวันตามเจอทุกวันพูดง่ายนะโทรไปก็รับ
อืม
ก็ยังส่งข้อความคุยกับผม
เอาเหรอ
ยังคือแต่ไม่ได้คุยอะไรที่มันไม่มีรายละเอียดอะไรนะแต่ว่า รู้อยู่แล้วว่าอยู่ที่ไหนเขาไลฟ์อยู่ทุกวันอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมถึงออกหมายจับรวมถึงทนายสายหยุดของเขาก็บอกว่าวันก่อนก็พาไปเจอตำรวจแล้ว
อืม
เพื่อแสดงเจตนาว่าไม่หนีทำไมต้องออกหมายจับมีคำอธิบายด้วยออกหมายจับเพราะว่า โทษมันเกิน3 ปีไม่ต้องออกหมายเรียกออกหมายจับได้เลยเราก็แบบอ๋อ
อืม
พี่วิรุธว่าไงฮะ
คือเรื่องนี้มันเป็นจุดอ่อนของกฎหมายนะปวิอาญามาตรา 66 นะฮะอนุหนึ่งที่ว่ากรณีโทษเกิน3 ปีขึ้นไปเนี่ยให้ออกหมายจับได้ นะฮะคือไม่ได้บอกบังคับนะฮะให้ออกหมายเรียก ก็ขึ้นอยู่กับตำรวจแล้วตอนนี้ฟรีสไตล์เลย
คือออกหมายจับเลยก็ได้แต่ไม่ต้อง
ก็ได้หรือจะออกหมายเรียกก็ได้ ตำรวจก็สบายไหมล่ะ
ดุลพินิจ
ดุลพินิจอีกแล้วโอเค
ถ้าพวกกันก็ออกหมายเรียกไม่ออกหมายเรียกได้เลยโทรศัพท์มาเฮ้ยมาพบพนักงานสอบสวนรับทราบข้อหากลับบ้านไป แต่ถ้าเขาอยากเด่นดักดัง นะฮะก็ออกหมายจับ แล้วก็ให้มือปราบไปเที่ยวตะครุบตัวตามนู่นตามนี้ให้มันเป็นข่าวก็เลิกเผลอถูกยิงตายอีก เพราะว่า หาว่าต่อสู้ขัดขวาง
ครับ
นะฮะ ก็หลายกรณีที่มาเข้าไปพบไปรับทราบข้อหากันเงียบๆคือกรณีที่ตำรวจผู้ใหญ่เขาไม่ต้องให้เป็นข่าว ไม่ต้องให้เป็นข่าว
อืม
กรณีตำรวจทำผิดอาญาอ้าวผมยกตัวอย่างที่ทุกคนเห็น กรณีไอ้เป้รักผู้การ140 ล้านเนี่ย
อืม
อืม
ถูกออกหมายจับไหมไม่ผมก็เห็นเดินเขามาพบพนักงานสอบสวนนี่ ถูกไหมฮะเขาไม่ต้องให้เป็นข่าว ไม่ต้องคัดค้านการประกันไม่ต้องไปฝากขัง
อืม ไม่เห็นมีภาพที่โดนอะไรแบบ
ไม่โดน
ขนาดนี้
เขาทำได้นะโทษสูงกว่าด้วยนะไอ้พวกนี้ชั่วร้ายกว่าด้วยนะ
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ก็ไม่ถูกออกหมายจับ ก็ถ้าไปถามว่าเขาผิดกฎหมายไหมก็ไม่ผิด แต่นี่เป็นจุดอ่อนของปวิอาญามาตรา
มันเป็นช่องโหว่
66 ใช่ฮะซึ่งจะต้องแก้ไข
ที่ให้ดุลพินิจตรงนี้ ครับ
นะฮะตอนนี้ทางการไม่การกฎหมายเนี่ยได้เสนอแก้ไขนะฮะต่อสภาเนี่ยเป็นร่างแก้ไขปวิอาญาเรื่องนี้การออกหมายจับจะต้องมีพยานหลักฐานชัดเจนและน่าเชื่อถือ ปัจจุบันใช้คำว่าหลักฐานตามสมควรนี่เป็นอันตรายนะฮะ
ตามสมควรนี่คือมันกว้างมากใครว่าสมควรล่ะความสมควรของใครล่ะ
ตามสมควร สมควรของตำรวจเขาไง
ใช่ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วหลักฐานยังไม่พอนะจะต้องประกอบด้วยพฤติการไม่ใช่ความน่าเชื่อนะต้องประกอบด้วยพฤติการหลบหนีนะฮะไปทำลายหลักฐานให้เสียหาย
ต้องมีพฤติการนั้นแล้ว
ต้องมีพฤติการประกอบ ต้องมีหลักฐานชัดเจนน่าเชื่อถือและมีพฤติการ
ครับ
ครับ
พฤติการหนีคืออะไร
อืม
ไม่ใช่คุณเชื่อเอาทุกวันนี้มันสบายตำรวจมากเลยคือเชื่อว่าจะหนีเชื่อว่าจะหนี
เชื่อว่าจะหนีก็จัดการได้เลยตาม
ก็ผมเชื่อคุณไม่เชื่อก็เรื่องของคุณ
โอ้
ตำรวจไทยยิ่งใหญ่ฮะ
ในทางกลับกันนะ
นะ
เชื่อว่าไม่หนีก็มีเยอะ
เชื่อว่าไม่หนี
นะครับก็อย่างที่ท่านวิรุธบอกอะพวกกันเชื่อว่าไม่หนี
เชื่อว่าไม่หนีก็มีเยอะ
พวกกันเชื่อว่าไม่หนี
ตัวพวกกันเชื่อว่าไม่หนีไม่ใช่
อ่ะ
คนดี
พวกก็เชื่อว่าหนี
ครับผมครับ
คนดีมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งอะไรก็ว่าไปอันนี้เป็นเรื่องที่เราก็ไม่ว่ากันอันนี้เป็นจุดบกพร่องของกฎหมายที่จะต้องแก้ไขแต่ความจริงตอนนี้ประธานศาลฎีกาได้ออกข้อแนะนำมานะฮะว่าให้ออกหมายเรียกก่อน
ครับ ครับ
อืม
แต่มันก็เป็นคำแนะนำไปบังคับศาลแต่ละศาลก็ไม่ได้
ก็เป็นแค่ข้อแนะนำ
ข้อแนะนำ
ครับ
ถูกไหมซึ่งผมก็ ท่านประธานจะออกเลย ข้อแนะนำ
อืม
ออกข้อบังคับดีกว่า
ครับผมอาจารย์มองยังไง
ไม่มีใครทำตามนะ คืออย่างนี้คุณหนัน
ครับ
เหมือนท่านวิรุธบอกเลย คือบ่อยครั้งมากนะครับคนเดินมาคุยด้วยดีๆแล้วเขาก็ยังเป็นสุจริตชนอยู่นะยังไม่รู้เลยว่าเขาทำผิดคิดร้ายอะไรกับใครหรือไม่นะ
อืม
กลับปล่อยๆประไปเรื่อยเดี๋ยวพอถึงเวลาอยากได้ เสียงอยากได้สื่อก็วิ่งไปจับเขาซะอย่างนั้นอ่ะ
อืม
อันนี้ไม่ได้บอกว่ากรณีไหนนะ
ครับ
บางกรณีนะ หนีก็รู้อยู่
อืม
ไม่ตามยังไงก็ไม่ได้
อืม
ไม่ออกหมายยังไงก็จับไม่ได้หรอกแล้วก็ข้ามแผ่นดินไปด้วยนะ เฉยเดินผ่านหน้าก็ไม่เป็นไรถูกไหม
ครับ
ออกหมายจับก็ไม่ออกพอถึงเวลาไปแล้วค่อยมาออกหมายจับตามแบบเนี้ย
ครับ
แล้วคุณหนานไม่ใช่แค่เรื่องอะไรธรรมดาพวกนี้นะ เรื่องแบบคนสั่งให้ยิงตำรวจอย่างเงี้ย
อื
ก็ยังเดินมายิ้มยิ้มแล้วก็มามอบตัวง่ายๆเอาทำไมคนอย่างนั้นให้ล่ะ
ม ครับ
แล้วทำไมคนที่อย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้มีความผิดคิดร้ายอะไรขนาดถึงเป็นอาชญากร
อืม
ทำไมต้องไปไล่ตะครุบตัวเขา
ครับผม
ทำไมต้องไปจับและบางทีนะเอาผู้ต้องหามาตบเขาบ้าง
อืม
ด่าโชว์อย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมทำเพื่อ
อืม อืม
มันก็เห็นชัดอยู่เพราะว่ากระบวนการเหล่านี้จริงๆมันต้องทำเป็นทางลับ
ครับ
ไม่ได้แปลว่าไม่โปร่งใสตรวจสอบไม่ได้นะแต่มันต้องทำเป็นทางลับ
ครับ อืม
เพราะจำนวนมากเนี่ยสมมุตินะ นี่คือเจต พยานปากเอก
อืม
กูไม่เป็นพยานให้มึงละ
อืม
วันนี้กูเป็นพยานปากเอกวันหน้าเป็นอะไรรู้ป่ะเป็นผี ถูกไหม ใช่ไหมครับท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีกระบวนการหลายๆอย่างที่มันจะต้องทำยังไงให้มัน
อืม ครับ
สามารถเอาผู้กระทำผิดจริง
อืม
มาลงโทษ
คือเพราะฉะนั้นตอนนี้มันรู้สึกเหมือนเลือกปฏิบัติมันเรารู้สึกได้ไหมอะว่าทำไมคนนี้โดนขนาดนี้ในขณะที่อีกคนไม่โดนสักทีอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างเงี้ยผมเรียนเลยว่าเจ้าพนักงานในกระบวนการยุติธรรมเราตั้งแต่ตำรวจอัยการศาลเนี่ยนะ
ครับ
ยังความคิดยังไม่ไปกับกฎหมาย
อืม
นะฮะแม้จะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมมา100 กว่าปี150หรือ60 ปีนะ
ครับ
ตั้งแต่ร.5 มาเนี่ย ที่ให้สันนิษฐานว่าผู้ถูกกล่าวหาเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ย
อืม
ผมว่ามันจะไม่เข้าหัวสมองของคนพวกนี้ไปสักกี่เปอร์เซ็นต์เลย
อืม
คุณอ๋อนคิดว่าผู้พิพากษาคดีศาลก็ได้เห็นผู้จำเลยที่มายืนต่อหน้าเนี่ย ใส่โซ่ตรวนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ยเขาคิดว่าเป็นผู้บริสุทธิ์เหรอ
อืมในความเป็นจริงถ้ากระบวนการพิจารณายังไม่สุด
ถูกไหมฮะ ตำรวจจับ ตำรวจก็จับอย่างนั้นเห็นไหมจับไปด่าไปจับไปนั่งอบรมสั่งสอนเขาไม่มีสิทธิ์ทำนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าเรายึดหลักสันนิษฐานเป็นผู้บริสุทธิ์ไว้ก่อนนะฮะ
ครับ
ไม่ได้เป็นผู้กระทำผิดเนี่ย
อืม
ส่วนเขาจะทำผิดจริงหรือไม่ในอีกเรื่องหนึ่งนะแต่กฎหมายเนี่ยคุ้มครองประชาชนทุกคนเอาไว้อย่างนั้น
ครับ อืม
จนกว่าคุณจะพิสูจน์
ครับ
เขาจะได้มีเสรีภาพนะฮะในการต่อสู้คดีหาพยานหลักฐานอะไรมันก็เป็นกระบวนการทำในประเทศอารยะ
ครับ อืมครับ
นะที่เขาทำแล้วเขาได้ผลเขาคุ้มครองคนเขาไม่จับคนง่ายๆ
ครับ ครับถ้าอย่างนั้นอย่างเช่นอะ ในทางกลับกันถ้าเราจะมองว่าแฟร์ เรื่องสแกมเมอร์ตอนนี้ ก็ต้องบอกว่าเขาบริสุทธิ์
ก็ทำนองนั้น
ถูกไหม
มันก็ต้องยึดหลักนั้นนะ
เราก็ต้องคิดว่าเขาบริสุทธิ์ก่อน
แต่ใช่ใช่ใช่แต่พอเป็นเรื่องของคนรวยแล้วก็แบบอะไรอ่ะบางทีก็ทำยากแต่คนจนนะจับไปกระทืบไปจับไปเตะตบหัวไป
ครับ
<laughs> ใช่ไหมฮะอบรมด่ามันไป นะแต่จริงเป็นการละเมิดหมดนะฮะ
ในเวลาอันสั้นๆส่งท้ายตรงนี้เราเห็นกระบวนการกันต่างๆแต่ถ้าเรื่องหลักๆที่เราคุยกันวันนี้เรื่องของสแกมเมอร์ด้วยนะครับหลังจากที่เราเห็นกระบวนการเรารู้ปัญหาเยอะนะเป็นอันว่าณตรงนี้ตอนนี้ถ้าเราจะเกาะติด กันต่อ โดยที่ ก็เขายังไม่ผิดนะเขาอายัดโอเคแฟร์ได้ไม่ว่ากัน เราจะยังไงดีฮะสั้นๆจริงๆครับ เราต้องจี้ที่ใครครับตอนนี้ครับ
ตำรวจฮะให้เขาอธิบาย นะฮะเพราะปปงเขามีหน้าที่อายัดทรัพย์ยึดทรัพย์อย่างเดียวใช่
ตำรวจ
คือคนที่ควรจะมาชี้แจงนะคือตำรวจที่มีหน้าที่โดยเฉพาะผบ.ตร.เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่
ครับ
เอ๊ะคุณอั๋นผมรู้สึกว่าผบ.ตร.คนนี้ตั้งแต่เขามารับตำแหน่งผมไม่เคยเห็นออกรายการแบบนี้เลยนะ ไม่เคยเชิญเหรอ
ครับผมครับผม
ถูกไหมฮะหรือให้ดีนะคุณอั๋นผมว่าอีกทีนะให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเชิญคุณเบนสมิธมานั่งอธิบายหน่อย
อาจารย์เจตครับ ครับ ว้ายโอเคได้เลย
ไหนๆก็ไหนๆ
นะครับเดี๋ยวลองดูอาจารย์เจตส่งท้ายสั้นจริงๆครับขออนุญาต
ของผมง่ายๆแค่นี้เลยคุณอัน
ครับ
คือพวกต่างชาติเนี่ยนะ
ฮะ
ถ้าประเทศเขามีกฎหมายที่เด็ดขาดอยู่แล้วและเด็ดขาดมากไปกว่าของกฎหมายประเทศไทยนะทำข้อตกลงกับเขาส่งกลับจีนส่งกลับจีนอเมริกาส่งกลับนะครับให้เขาไปจัดการขั้นเด็ดขาดซะ
จริง
แล้วเราก็ต้องชี้ความผิดมูลฐานโดยเร็ว
ครับผม
ดำเนินการให้มันมีประสิทธิภาพ
ได้ครับ อาจจะไม่ต้องส่งกลับแล้วก็ได้เขาอาจจะหนีไปแล้วก็ได้นะฮะเพราะไม่ทันใจไม่เท่าไหร่แต่ไม่ทันการน่ากลัวกว่า
แต่เขาไม่หนีเขาหนีไปข้างบ้านไงเขาไม่ได้หนีไปถึงเมืองจีนไง